ใครนะ
ครับ
อเล็ก
อะไรอีก
เอาเลย
เรื่อง
พี่เล็กถาม
เรื่องแพร
เรื่องแพร
เป็นยังไง
ครับผม
เรื่องมันเป็นยังไงคะ มันมาจิ้นกันได้ยังไง
มาจิ้นกันขนาดนั้น
ไม่ทราบเหมือนกันครับวันนี้ก็คือเราเราก็สนิทกับ น้องพริมครับผมเล่นละครเรื่องเดียวกัน แล้วก็แบบเหมือนไปกินข้าวด้วยกันบ่อยๆอะไรเงี้ยกับเพื่อนๆเราเพื่อนๆเขาอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแค่มีรูปออกมา นั่งอยู่โต๊ะเดียวกัน แล้วก็เหมือนเขาก็ไปจับชนกันได้ไงไม่รู้เหมือนกัน
แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้จีบหรือว่า จริงๆ
ได้ยินได้ยินที่พูดไหมเนี่ย
ไม่ได้ยิน
อ้อมคือแบบ
ไม่ได้ยินเลย
ป่วนมาก
แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้จีบหรือว่าไม่ได้มีพัฒนาสัมพันธ์กว่านั้นใช่ไหม
ไม่มีครับผมก็คือสนิทกันเฉยๆไปกินข้าวด้วยกัน
หรือว่าเราชิดเกินไป
เราชิดเกินไป
ชิดชิดชิดกันอย่างนี้
เกินไป
ไม่ชิดเลย
เออ
นั่งคนละนั่งคนละก็คือนั่งอยู่โต๊ะเดียวกันเฉยๆ
คือวันวันวันนั้นก็ไม่ได้ไปกันแค่สองคนด้วย ไปกันเยอะ
เยอะแยะเลยครับผมก็งงเหมือนกันว่าจับมา แบบนี้ได้ยังไง แต่ส่วนตัวเคยร่วมงานกับน้องเขาอยู่แล้วเคยเล่นละครด้วยกันอยู่แล้วครับผมก็รู้จักกันอยู่แล้ว
แล้วหลังจากตกเป็นข่าวได้คุยกับทางนู้นไหมครับ
ได้คุยกับ
ก็คุยก็คือแบบ ก็เออมันก็ อืมเนาะได้ไงอ่ะ อืม แค่นี้ก็ได้หรอแบบนี้ก็ได้หรออะไร
แต่แต่แพรก็ไม่ใช่สเปคเราหรอเล็ก
น้องเขาก็น่ารักครับผมน้องเขาน่ารัก แต่ว่าเราเราเองก็ก็เป็นน้องเขาก็เป็นน้องอ่ะอืมด้วยความที่เคยร่วมงานกันทำงานกันมา แล้วก็เป็นน้องเราคนหนึ่ง
มีแบบว่ามีจีบไหมหรือไม่จีบ
ไม่ฮะ
เออ
หรือข่าวมันมาก่อนจีบ
เออ
หมายความว่า
ข่าวมา
ข่าวมันมาก่อนจีบอะก็เลยไม่จีบ
มาก่อนที่จะจีบ
อะไรอะ
เออ
แปลว่าอะไร
ก็แปลว่าพอจับโป๊ะได้แล้วเราก็ไม่จีบดีกว่าวะ
ไม่ครับเพราะว่าตอนนี้คุณแม่เขาไม่ยังไม่ให้มีใครครับผม
อ๋อ
แม่อ้อม
ไม่มีหรือไม่บอก
เกี่ยวอะไรกับแม่อ้อมก่อน
ไม่ใช่เขาดูดูเขายืนดิดูเขายืนตรงนั้นน่ะ ยืนฟังอะไรไม่รู้คนนั้นน่ะ อยากรู้
อยากจะรู้ทุกเรื่อง
อ๋อครับผมก็ยังเราเองก็ไม่ได้ยังไม่ยังไม่ได้รีบที่จะหาอะไรอย่างตอนนี้ก็ ดูตอบดารามากเลยแต่ว่าก็ทำงานเยอะจริง ๆ ตอนนี้แต่
รู้ตัวว่าตอบดารา
ไม่ไม่ไม่เคยปิดอยู่แล้วถามพี่อ้อมสิ ไม่เคยปิดอยู่แล้วครับผม แล้วก็แต่ว่าเราทำงานเยอะจริงๆแล้วเราเล็กเพิ่งอ่านมาอ่านวิจัยชิ้นหนึ่งมาอันนี้เข้าเรื่องเลยนะ
อะไรมันคืออะไร
ว่าตอนนี้เนี่ยคนคนวัย สามสิบ เนี่ย
เอาตายแล้ว
ที่ไม่มีแฟนนี่นี่พูดเผื่อทุกคนด้วยนะเพื่อนพูดเผื่อพี่ๆทุกคนตรงนี้ด้วยนะ
ตอนนี้ไม่มีใคร
คือเพราะว่าคนวัย สามสิบ ทุกวันเนี่ย เป็นโสดเยอะมาก ไม่มีแฟนเยอะมาก เพราะว่าเขาทำวิจัยมาว่ามันเป็นแบบเหมือนยุคสมัยตอนเนี้ย เหมือนคนวัยสามสิบเลือกที่จะรอมากกว่าที่ออกจะออกไปหา
อันนี้เรื่องจริง
นี่เป็นวิจัยทั่วโลกเลยนี่ทั่วโลกนี่อ่านวิจัยมาจริงๆเราก็เลยรู้สึกว่าอ๋อเออกูไม่แปลก
รออยู่
ไม่แปลกเราก็ไม่แปลก
ไม่ต้องมาชี้
ไม่แปลก
อะไรอะไรรออะไรอ่ะ
เราเรารอ
แล้วเรารออะไร
รอก็คือ รอเดี๋ยววันหนึ่งมันก็มาเองอะไรแบบนี้ รออะไรเราหมายความว่าอะไร
ก็เราบอกว่าจะรอที่มากันแล้วถามว่าเรารออะไรไงก็เมื่อกี้เราพูดเอง
ก็เราก็รอให้ชีวิตมันดีก่อนนะครับผมเอาตัวเองให้รอดก่อน จะต้องการคำตอบไหน
ต้องการคำตอบ
รอแบบรอแบบไหนเออ
ไม่ก็คือเราก็ เรียกว่าเราก็อยู่นิ่งๆของเราโดยที่เราแบบไม่ได้ไม่ได้แต่เราเป็นแบบนี้ของเรามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เราไม่ได้แบบ อยากจะไปหา อยากจะแบบเฮ้ยฉันต้องมีแฟน หรือว่าฉันต้องมีใครอะไรเงี้ยชีวิตเราก็มันก็ดีอยู่แล้ว เรามีงานมีเพื่อนมีครอบครัวที่ดีอะไรเงี้ยตอนนี้เราก็ใช้ชีวิตของเราไปก่อน แล้วก็ มันไม่แปลกนี่เป็นผลวิจัย
เป็น
คนทั่วโลก
แสดงว่าคิดว่าตอนแรกคิดว่าตัวเองแปลกใช่ไหมเรียกว่าทำไมถึงไม่มีแฟน
ไม่ใช่ แต่ว่าคนก็ชอบถามไงทำไมไม่มีใหม่สักที เราก็ เราก็ หน่ายจะตอบอ่ะแล้วก็มันก็มันไม่มีอ่ะเราก็เองก็ ก็มันไม่มี
ทำไมอ่ะมันเป็นช่วงที่ไม่อยากวิ่งตามใครแล้วเหรอ
เดี๋ยวส่งวิจัยให้อ่าน
อ่านแล้วอันนั้นอ่ะอ่านแล้ว
อ่านแล้วเหมือนกันใช่ไหมเออนั่นแหละ
อะไร
ก็คือตอนนี้โสดนะ
มีแล้วหรือเปล่าคะหรือว่ามันยังไม่ใช่
โอ๊ย
พี่อ้อม
อันนี้พูดจาก
เนี่ยเสียงที่แลบเข้ามาเนี่ยคือเสียงคุณอ้อมพิยดานะผมถ้ามีเนี่ยพี่อ้อมรู้คนแรกแหละจริงๆรู้ก่อนแม่ผมอีก
เออพี่อ้อมเขาแอบรู้หรือเปล่า
ไม่รู้อะไรเลยนั่นนะเขาอยากรู้เนี่ยเขาไม่ยืนเพราะเขาอยากรู้
ระหว่างอเล็กกับพี่บอยใครจะมีแฟนก่อนกัน
ผมจะไม่รู้ไหมเนี่ย น่าจะพี่บอยครับผมเพราะว่าทางนั้นก็คือที่บ้านเขาก็เร่งละใช่ไหมพี่บอยที่บ้านเขาเร่งละที่บ้านผมยังไม่เร่ง
เออเพราะของเราเพิ่งสามสิบ
สามเอ็ดครับ
ถามเรื่อง บ้านสร้างเสร็จยังบ้านบ้านไปถึงไหนแล้วตกตรงตกแต่งละบ้านเราอะ
เดี๋ยวนะ เออ เสร็จอยู่มาห้าปีแล้วครับผม
ไม่หมายถึงที่สร้างเพิ่มนี่ไง
ต่อเติม
ต่อเติมนี่ไง
มีด้วยเหรอเขาเอาข่าวใครมาเขาเอาข่าวเขาเอาข่าวใครมาปนอ่ะ
ไม่ได้ต่อเติม
เขาเอาข่าวใครมาปนอ่ะ
ไม่ได้ คือไม่ได้ต่อเติมไม่ได้ทำใหม่ไม่ได้ทำอะไร
ไม่มียังยังยังไม่ได้สร้างเพิ่มครับ
โทรเรียกช่างมาโทรเรียกช่าง
มี มี plan มี plan อยากจะสร้างของตัวเองในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนี้เป็นบ้านสร้างให้ครอบครัว แต่ก็อยากสร้างให้ตัวเองแต่
เป็นเรือนหอเหรออเล็ก
ก็รออนาคตก่อนดีกว่า
รอเจอคนนั้นก่อนเหรอ
ใช่ใช่เพราะว่าถ้าถ้าเกิดว่า เราจะสร้างบ้านให้ครอบครัวของเราอะไรเงี้ยก็ก็อยากจะ อยากจะสร้างไปกับคนที่เราอยู่ด้วย
โอ้ตายแล้ว
อย่างนี้จะได้สร้างปะเนี่ย
อุ้ย
อะไรนะ
แรงมาก
แบบว่าจะได้สร้างไหม
คำถามดี
แต่ไม่ไม่ใช่เร็วๆนี้เราเล็กเนาะบ้านของเราอ่ะกับครอบครัวของเรา
อีเบลแรง
ยังทำใจไม่ได้ดูดิ
ทำทำใจทำใจกับสิ่งที่เขาพูด
คำคำตอบคำถามนี้ไม่ตอบนะคำเจอคำถาม
ขอทิชชู่หน่อย ก็ก็ ก็ก็ปล่อยคือเรามีที่ติดกับบ้านเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเรามีซื้อที่ติดกับบ้านเราอยู่แล้วก็ ก็หวังว่าจะสร้างของตัวเองในอนาคต แต่ว่าตอนนี้ก็ยังยังไม่มี plan
โอเคครับ
แรงมาก